การเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้วิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธี เมื่อเราต้องการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ เราควรตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าได้ทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วหรือไม่ หลังจากที่เราได้ทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. กดปุ่มเปิด CPU เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์ 2. กดปุ่มเปิดจอภาพ เพื่อเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ เมื่อไม่ต้องการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว เราเนี่ยต้องตรวจสอบให้มั่นใจก่อนใช่ไหมคะ ว่าได้ทำการปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้ายังให้ปิดโปรแกรมทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. คลิกแถบ Windows 2. คลิกเลือก Power 3. คลิกเลือก Shutdown 4. กดปุ่มปิดจอภาพ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ ทบทวนไปแล้ว วันเดี๋ยวตอนนี้นักเรียนเตรียมหนังสือ วิทยาการคำนวณป.1 ของเรามาให้พร้อมเลยค่ะ เล่มสีเหลืองแบบนี้นะคะ เมื่อเรียนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดหนังสือไปหน้าที่ 10 และ 11 ได้เลย หน้า 10 และ 11 ทำทีละหน้าก่อนนะคะ ทำหน้าที่ 10 ก่อนนะคะ เปิดหนังสือมาเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อย่าลืมเตรียมดินสอยางลบของตัวเองมาให้เรียบร้อย เพื่อเริ่มเขียนนะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะคำสั่งในหน้าที่ 10 นะคะ เขาบอกว่าเรียงลำดับขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธี โดยเขียนตัวเลขลงในช่องวงกลม และเติมเลขลงในช่องว่างและเติมคำในลงในช่องว่างนะคะ โอเค ทีนี้นักเรียนดูว่าเมื่อกี้นักเรียนดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเปิดคอมพิวเตอร์ต้องทำยังไงก่อนอันดับแรก อันดับที่ 1 คือ ดูจาก 3 รูปภาพนี้ นักเรียนคิดว่า 3 รูปภาพนี้ รูปไหนควรจะเป็นอันแรกคะ ก่อนจะเปิดคอมพิวเตอร์ได้ เราจะต้องทำอะไรก่อนคะ เสียบปลั๊กเป็นอันดับที่ 1นักเรียนก็ลองต้องเสียบปลั๊กก่อน อันนี้คืออันเลข 1นักเรียนเขียนเลข 1 ลงไปในช่องวงกลมได้เลย เราได้อันที่ 1 แล้ว ต่อไปอันที่ 2 ภาพมันเหลือ 2 ภาพแล้วถูกไหมคะ ทีนี้นักเรียนเรามาลองเลือกดูกันค่ะว่าลำดับที่ 2 ในการเปิดคอมพิวเตอร์คืออันไหนคะ ระหว่าง 1 รูปนี้รูปแรกรูปข้างบนนะคะ เป็นรูปกดปุ่ม power ที่ CPU หรือว่าเคสนั่นเอง หรือเปิดตรงหน้าจออันไหนคะ อันที่ 2 คือรูปนี้ค่ะ ก็คือเปิดเครื่องก่อนก็คือเปิด CPU เพื่อเริ่มสตาร์ทการทำงานของคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ และอันที่ 3 เหลือภาพเดียวแล้วเป็นยังไง คืออะไร เมื่อเราเปิด CPU หรือเปิดเครื่องการทำงานของคอมพิวเตอร์แล้ว นักเรียนก็ต้องเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ใส่เลข 3 ลงไปเลย อย่าลืมเขียนเลขให้ชัดเจนนะคะ ส่วนด้านล่างเขาบอกว่าขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์มีดังนี้ ให้นักเรียนเขียนเป็นคำพูดออกมา ไม่เป็นไร ตรงนี้ให้นักเรียนเว้นที่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ทำในวันที่โรงเรียนเราเปิดเทอมกันนะคะ เปิดเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันที่โรงเรียน โอเคนะคะ ต่อไป ทันไหมคะ ใครไม่ทันบ้าง ต่อไปนะคะ เปิดไปดูที่หน้าที่ 11 ค่ะ หน้าที่ 11 เป็นหัวข้อต่อเนื่องจากการเปิดคอมพิวเตอร์แล้วต้องเป็นอะไร การปิดคอมพิวเตอร์นั่นเอง จะมีรูปภาพให้นักเรียนดูทั้งหมดกี่รูปคะ 5 รูป เขาบอกว่าให้เราเรียงลำดับเนี่ย เรียงลำดับ 5 รูปนี้ดูซิว่าทำเหมือนกับหน้า 10 เลยหน้าที่ 10 เลย เรียงลำดับอันที่ 1 ก่อนเลย ดูซินักเรียนคิดว่าจะเป็นรูปไหน 1 2 3 4 5 5 นี้ รูปที่ 1 ก็คือ อันแถบที่ 1 ก็คือการปิดคอมพิวเตอร์คือ 1 รูปด้านล่างสุดนะคะ ก็คือการปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมที่กำลังใช้งานอยู่ทั้งหมดนั่นเอง กากบาทตรงหัวมุมหน้าจอของโปรแกรม เป็นแบบเขาเรียกว่าโค้ดสีแดงๆนะคะ เป็นรูปกากบาทสีแดงๆอยู่บนมุมหน้าจอของคอมพิวเตอร์ เมื่อกดปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ คลิกที่แท็บไหนดี คลิกที่ ไปที่คำว่า อะไรคะ Start นะคะ ไปที่ Start หรือไปที่ Windows นั่นเอง ไปที่ Start หรือไปที่ Windows นั่นเอง นี่คือรูปที่ 2 ต่อไปไปคลิกแท็บเลือกอะไรคะ เลือกอะไร อันที่ 3 รูปที่ 3รูปนี้อย่าลืมเขียนตัวเลขลงไปด้วยนะคะ รูปที่ 3 เลือกอะไร ไปที่คำว่าคลิกแล้วไปเลือกคำว่า ไปเลือก power ไปเลือก power นะคะ ไปเลือก power เมื่อเลือก power เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องไปไหนต่อ รูปที่ 4 ตรงเขียนเลข 4 ตรงนี้นะคะ รูปที่ 4 เป็นยังไง ไปเลือกคำว่า shutdown เพราะเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ถูกไหมคะ เราก็ต้องไปเลือกคำว่า shutdown จากนั้นเหลือรูปสุดท้ายแล้ว รูปสุดท้ายคืออะไร เมื่อเรากด shutdown เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปที่ ปุ่ม power ที่หน้าจอเพื่อกดปิดการทำงานที่หน้าจอด้วยก็คือรูปนี้ค่ะ รูปที่ 5ส่วน ขั้นตอนการปิดคอมพิวเตอร์ด้านล่างที่เป็นตัวอักษรไม่เป็นไรเหมือนกันเลยค่ะคุณครูให้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันที่โรงเรียนกันนะคะ วันที่เราเปิดเทอมวันนี้นักเรียนเขียนแค่ตัวเลขไปแค่นี้ก่อน โอเคนะคะ